ชุดเครื่องนอนภาษาฝรั่งเศสอ่านว่าลาลิเตริลาลิเตริแปลว่าชุดเครื่องนอนนะคะลาลิเตริเด ma c มา m ชอ e ก็คือชุดเครื่องนอนในห้องนอนของฉันนะคะอย่าลืมนะคะถ้าคำนำหน้าคำนาม ถ้าคำนามนั้นเป็นเพศชายเราก็จะใช้อังเลหรืออีถ้าคำนามนั้นเป็นเพศหญิงเราก็จะใช้คำว่าอินเนี้เดลานะคะทีนี้เรามาฝึกออกเสียงกับคำศัพท์ที่เกี่ยวกับชุดเครื่องนอนกันนะคะการฝึกออกเสียงให้สังเกตรูปปากนะคะแล้วก็สังเกตการฟังค่ะพยายามอย่าจดคำอ่านเป็นภาษาไทยนะคะเพราะว่าการออกเสียง ระหว่างภาษาไทยกับภาษาฝรั่งเศสจะไม่เหมือนกันนะคะคำแรกก็คือคำว่าอ่าโซมเยเดลิอ่โซมเยเดลิอันนี้ก็เป็นฐานรองที่นอนนะคะสังเกตว่าจะมีฐานเป็นขาขาตั้งนะคะสี่มุมตามรูปค่ะดูรูปประกอบไปด้วยนะคะ รองที่นอนอ่ะ so me Delhi ค่ะเป็นเพศชายนะคะเลยใช้อังอันที่สองอ่ะ m a ตลาอ่ะมาต l าอ่ะ m a ตลามาต l าแปลว่าที่นอนนะคะหรือฟูกค่ะอันที่สามนะคะอ่ะ sur m a ตลา อากมาตลก็เป็นแผ่นรองกันเปื้อนที่นอนค่ะอันที่สี่นะคะก็คืออาอาเป็นผ้าปูที่นอนค่ะอันที่ห้านะคะยูนกูเตอตยูน่กูเอต อันแกก็จะเป็น une ินกเอตลำดับที่หกินอุสเดกเอตินอุสเดกเออันนี้จะเป็นปอกผ้าห่มนะคะลำดับที่7จ็ดอันทาเวซัง ากซ์อันนี้ก็คือหมือนข้างค่ะอันที่8ยดนเตเดอทรเวกซ์ซัมอ e นเตเดอทรเวกซ์ก็คือปอกหมือนข้างค่ะดับนนที่9นะคะอังโอเฮเยอังโอเทีนี้ถ้าเวลาเราอ่าน จะมีการเชื่อมเสียงด้วยนะคะกล่าวว่าอาน r เคยเยอานเคยเยแปลว่าหมอนนะคะอันี้มีวิธีการจําด้วยมันจะเหมือนกับคําว่าหูนะคะโอเคโอเคยเพราะฉะนั้นเวลาเรานอนเราจะเอาหูแนบกับหมอนนะคะอันนี้เป็นวิธีการจําของพี่ตีนะคะคําที่สิบนะคะยืนเตโดเคยเยอุน โดเคยเยกก็คือปอกหมอนค่ะอันสุดท้ายนะคะอะกูเวร์ลีอ่ะกูเวร์ลีก็คือผ้าคลุมเตียงค่ะและนี่ก็เป็นชุดเครื่องนอนนะคะที่พี่ตีรวบรวมมา